คาเนโลเชื่อพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์คือน้ำหนักที่แท้จริงของเดวิดเบนาบิเดส โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ที่เขาจะขึ้นชกป้องกันแชมป์กับทางเอสกาเบลังกาในวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสถ่ายทอดสดทาง Amazon Prime เดอะ Zone และทาง พี พี วี ดอท คอม แบบจ่ายเงินต่อครั้ง ซึ่งทางคาเนโลเขาได้ออกมากล่าวถึงเดวิดเบนาบิเดสว่าผมมั่นใจสามารถเอาชนะเดวิดเบนาบิเดสได้ และบิวอเองเขาก็สามารถเอาชนะได้เช่นกัน คาเนโลเขายังได้แสดงความคิดเห็นต่ออีกว่าดูสิพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์คือรุ่นน้ำหนักของเขา และเขาเองไม่ได้ทำอะไรเลย ในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ผมว่าเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมไม่อยากพูดว่าเขาต้องทำอะไร แต่พวกเขาให้เงินผมพอ ผมก็จะชกกับใครก็ได้ ในตอนนี้เป็นเวลาที่ผมต้องขอเงิน ถ้าพวกเขาอยากให้ผมสู้กับเขาเบนาบิเดส พวกเขาต้องจ่ายเงินให้ผมดีๆ คาเนโลกล่าว สำหรับทางเดวิดเบนาบิเดสนั้นในไฟล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนกับทางโอเล็กซานเดอร์กอสดิก เขาไม่ได้ดูดีที่สุด เขาชกจนสุดความสามารถ เพื่อคว้าชัยชนะอันดูเดือด และเขาก็ได้รับบาดเจ็บหลายที่ เดวิดเบนาบิเดสรับหมัดไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมัด และเขาชกเข้าเป้า สองร้อยยี่สิบสาม หมัด เพื่อที่จะเอาชนะอดีตแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี ในพิกัดรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ โอเล็กซานเดอร์กอสดิกนั่นเอง